พี่เป๊กกี้
โอเคครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อ พอดีอันนี้ก็สิบไม่ได้ขอบพระคุณนะคะพี่ไงฝากงานด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
แผล
เลื่อนให้พี่ให้นิดนึง โอเคเดินหน้านิดนึงค่ะ
ครับ
เป๊กนิ้วเป็นอะไรอ่ะลูก
อะไรนะครับ
นิ้วเป็นอะไร
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยไหม
เกิดอุบัติเหตุครับผม
มันเกิดจากอะไรลูก
อีกแล้วครับ คือพอดีผมก็ ลองคาราโอเกะอยู่ที่บ้านนะครับ สนุกมากครับก็เต้นเต้นไปด้วยนะครับพอดีจังหวะไม่ค่อยดีนะครับลื่นล้มนะครับแล้วก็ นิ้วก็เลยหลังก็เลยล้มไปโดน เทียนนะครับที่เป็นแก้วอะนะครับที่เป็นอยู่ในเซรามิกนะครับเป็น หลังก็โดนอุบัติเหตุก็เขาก็เลยแบบเฉือน ไปนะครับก็ลึกประมาณ5 มิลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่าถึงชั้นไขมันแล้วแล้วก็ ต้องรีบเย็บเลยนะครับ5 เข็มครับตอนแรกนึกว่าจะต้องตัดนิ้วแล้วครับ
แสดงว่ามันหวิดขาดเหรอ
<laughs> ก็เกือบเกือบครับเพราะตอนนี้เนี่ย เริ่มยังไม่รู้สึกถึงนิ้วแล้วครับ <laughs> ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ มันรัดแน่นหรือว่ายังไงแผลมัน
ไม่แน่ใจเลยครับเดี๋ยวขอ พักรักษาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกที
ไม่งั้นพี่ถามตอนที่วินาทีโดนครั้งแรกมันรู้สึกยังไง
ก็คือตอนแรกก็คือผมไม่อยากจะมีแต่เรื่อง อุบัติเหตุเจ็บขาเจ็บตัวเจ็บหลังซี่โครงหักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะมีเรื่องดีๆอย่างอื่นบ้างเหมือนกันนะครับแต่ไม่ทราบเหมือนกันเป็นอะไรนะครับ <laughs> ก็ มันวินาทีที่โดนก็ เลือดก็กระจาย
อืม
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร สบายสบายเดี๋ยวก็มันก็จะสมานกันเองผมก็แบบอ๋อเหรอโอเควันแรกก็เลยยังไม่ได้ไปหาคุณหมอนะครับแล้วก็นอนเลือดอาบเตียงเลยนะครับ
ใจเด็ดมาก
ใช่ครับผมก็เจ็บแล้วก็ปวดผมแบบเฮ้ยมันปวดขนาดนี้ไม่น่าจะใช่แบบเรื่องที่มันจะสมานเองแล้วหรือเปล่าผลิตก็เลยบอกว่า <laughs> วันรุ่งขึ้นบอกเพื่อนไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนิ้วจะต้องตัดแน่ๆเลยถ้าเกิดยังไงไปหาหมอดีกว่าครับสุดท้ายคุณหมอบอกว่าก็รีบมาทันเวลานะครับก็5
ไปหาหมอ
เข็มครับผม
อ่ะแสดงว่าตอนที่มันโดนเสร็จปุ๊บเพื่อนบอกไม่เป็นไรเราก็คือร้องให้จบเพลงเหรอ
เราลองเจาะ <laughs> ลองเจาะ
จริงเหรอ
รักการร้องเพลงมากครับ
ไม่
เอาอะไรจริงเหรอ
ร้องไม่ไหวแล้วครับผมตอนนั้นก็คือหยุดไปเพื่อนตกใจหมดเลยแต่ทำไมเพื่อนไม่พาไปโรงพยาบาลผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่ะ
อ๋อมีครับมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อนบอกว่า โอเคเดี๋ยวมันสมานเองไม่เป็นไรเราวัยรุ่นเราแบบ เฮ้ยใจสู้ดิวะอย่างเงี้ย
อ๋อร่างกายยังสมานอายุอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสู้ดิวะแบบอะไรอะนิดเดียวเองก็เลยหัวใจ
อ่า
แล้วตอนนี้คุณหมอให้ดูแล
ตอนนี้คือยังไม่ต้องคิดว่าจะต้องเย็บตอนแรกเลย
ใช่ครับแต่ว่าเลือดเยอะขนาดนี้ผมคิดในใจว่ามันก็ต้องไปนะครับแต่ว่า
แต่เชื่อเพื่อน
เชื่อเพื่อนครับ
โชคดีที่มันยังไม่หมดตัวใช่ไหมเลือดอ่ะ
ดีที่มันยังไม่หมดตัวใช่ครับถ้าเกิดรออีกหลายวันนี้ ไม่รู้นิ้วจะเป็นยังไงครับ
อ่า
และถือไมโครโฟนข้างนี้ด้วย
เอาเหรอ
โชว์เลย
ขนาดซ้ายแล้ว
<laughs> ถนัดซ้ายครับผมก็เลยไม่รู้จะ <laughs> เดี๋ยวว่าหายครับ
อันในกระบวนการการรักษาคุณหมอบอกว่ามันจะต้องเยียวยานานแค่ไหนมันถึงจะติดกัน
ก็ตอนนี้ยังเย็บอยู่นะครับ และเดี๋ยวจะต้องตัดไหมสักครู่นึงนะครับ อีกสัก2-3 วันเพราะว่าไปเช็คมาแล้วต้องล้างแผลทุกวันนะครับ แผลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ น้องก็ยังเจ็บอยู่ น้องไม่รู้สึก
ยังจี๊ดๆอยู่
จี๊ดๆอยู่ครับ ใช่
อ่า
คุณหมอบอกว่าให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็คืออย่าแบบว่าอย่าใช้มือด้านนี้เยอะ แต่เราก็คือต้องร้องเพลงใช่ไหมครับ
จริงๆเป๊กเป็นคนถนัดซ้าย
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ใช่
มันต้องมี
เป็น
แล้วมันต้อง
ปัญหา
อุปสรรคไหม
ยังไงอ่ะ
กับการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ครับพี่เป๊ก
ก็คือ อาบน้ำไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็คือ
ก็คือมันโดนน้ำไม่ได้ ได้
ด้านนี้คือ
ก็คือชูมือตลอดเวลาอย่างนี้เหรอ
รักแร้รักแร้ก็คือเช็ดไม่ได้
อ่า
รับสมัครคนช่วย
แล้วสมัครคนช่วยโอ้ว้าว
ไม่อาบเลย
ไม่อาบไม่ใช่ ไม่เอาดีกว่าไม่ใช่ มาโถนิ้วเป็นแผลแล้วแขนเป็นอะไร
ฮะ
อ้าวอึ้งแล้วแขนเป็นฟอแขนเป็นฟอนิ้วเป็นแผลแล้วแขนเป็นอะไร
ขอเป็นแฟน
อ้าวปวดเลยโอเคงั้นจบไปพี่เป๊กไม่เป็นไรครับขอโทษ แต่ว่าตอนนี้
ผมไม่รู้ว่านิ้วมันมีปัญหา <laughs> ไปถึงสมองได้ด้วย
เอาเหรอ มันใช้เส้นประสาทเดียวกันเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
พี่เป๊กถามหมอไหมว่ามันจะกลับมาใช้การแบบ
ได้ปกติไหม
กระดิกได้เหมือนเดิมไหมหรือว่า
อ่ะท่านี้ไม่ดี
ไม่นี่ขยับนิ้ว
ท่านี้ไม่ดี
เออ ถามคุณหมอ
ชูนิ้วไหน
นี่
ชูนิ้วไหนอ๋อโอเคชูให้ถูกนิ้ว
โชคดีที่เป็นนิ้วนางนะผมเป็นนิ้วกลาง
ยากเลยนะ
ขยี้เองนะ
จะยินเสิร์ฟไม่ได้
ขยี้เองนะ
ตอนนี้พี่เป๊กกังวลเกี่ยวกับแผลเป๊กกังวลเกี่ยวกับแผลหรืออะไรแบบนี้
ตอนนี้บาดแผลคือผมเหมือนแบบว่าผม มีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ย นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ใช่นักรบเราเป็นนักร้อง ดังนั้นบาดแผลเราจะทั้งตัวไม่ได้นะครับผมก็จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
จริงๆหมอบอกไหมว่ามันจะกลับมา
หาย
100% ไหมหมายถึงว่ากลับมาใช้งานได้ 100% ไหม
ผมก็ภาวนาทุกวันนะครับไม่งั้นนิ้วนี้จะใช้ไม่ได้เลย
อ่าแล้วมันไม่มีผลต่อ
คิดว่าจะหาย
อ่ะ
คิดว่าจะหายทัน fansign ไหมคะ
อืม
โอ้
มีผลไหมมันจะมีผลต่อการจับไมค์
มีครับผมเพราะเซ็นด้านนี้พอดีเลยครับตอนนี้เซ็นอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้อง ตอนนี้เริ่มฝึกเซ็นด้านขวาไปก่อนแล้วครับ
แล้วมันออกมายังไงอะฮะ
<laughs> ไม่ได้เรื่องเลยครับ
อ่ะแสดงว่าถ้าใครได้วันนั้นไปก็คือลายเซ็นปลอมใช่ไหมด้านขวา
<laughs> อาจจะเป็นลายเซ็นใหม่
แหละ ของแรของ
ของแบบว่าเขาเรียกว่า เป็น
rare item
rare item ใช่ครับผม
คือก็มีครั้งนี้ครั้งเดียว fansign วันที่5
วันที่ 5 นี้จะมี fansign ของอัลบั้มนะครับซึ่งเป็นอัลบั้ม ที่ 6ของผมนะครับในชีวิต ภูมิใจมากมากเลยนะครับ ที่วันนี้เราได้มาถึงขั้นที่เรามีอัลบั้มถึง 6 อัลบั้มแล้วนะครับ แล้วก็ มันมหัศจรรย์มากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ผมภูมิใจแล้วก็ต้องอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนผมอยู่เสมอมานะครับสำหรับอัลบั้มใหม่ก็โซเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็จะมี fansign ในวันที่ 5 ครับผมอยากให้ทุกคน ติดตามนะครับ สามารถไปพบกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ซื้ออัลบั้มก็ไปกันได้นะครับ ที่สยามพารากอนนะครับ คือสามารถไปกันได้หมดเลยทุกคนถ้าไม่มีอัลบั้มก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เซ็นอย่างอื่นแทนให้ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงครับผม ขอบพระคุณครับ ครับผม
พี่เป๊กเดี๋ยวภาพนิ่งฝั่งนี้ด้วยนะ ขอกล้องนี้จ้า ขอกล้องนี้ ข้างบนนี้นะ ข้างบนนี้นะ ขอโชว์นิ้วนิดนึงได้ไหม เป็นแบบเป็นแบบ
พี่เป๊กตรงนี้พี่เป๊กอ่ะพี่เป๊ก ตรงนี้นะ
ชูนิ้วนางหน่อย
เป็นลดมือลง
เฮ้ย แปลกๆอ๋อมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันชา
ทั้งมือทั้งมือทั้งมือ
ทั้งมือก็ได้ทั้งมือก็ได้ฮะอันนี้แปลกๆนะ
เมื่อกี้มันชี้นำอยู่นะ
เหรอครับ
สื่อมวลชนชี้นำนะ เอายังไงเอายังไง
เอาอย่างนี้ครับผม
แบบนั้นแหละ
เป๊กเป๊กบิดตัวไหมพี่หน่อยลูก
โอเคเลยครับ
ทำมือเมื่อกี้สิ เป๊กสายตาหน่อย
พี่เป๊กฝากมองกล้องนี้หน่อยครับ
กล้องนี้นะกล้องนี้
ครับผม
นี่แล้วก็กล้องนี้นะคะหนึ่งกล้องนี้1 2 3โอเคค่ะ1 2 3
กล้องนี้นะครับพี่เป๊กครับพี่เป๊กกล้องนี้นะฮะ1 2 3ครับ1 2 3ครับอีกรูปนึงฮะ1 2 3ครับ
ฝากฟิลเตอร์ด้วยนะครับ
ผิวพี่เป๊กพี่เป๊กทำมาทางนี้หน่อย
กล้องสวย
ไหนลองเก็บนิ้วดิเก็บนิ้วพี่เป๊กเก็บนิ้วดิ พี่เป๊กเก็บนิ้วดิ
สรุปนิ้วเป็นแผลแล้วแขนเป็นอะไรนะครับพี่เป๊ก
แขนเป็นฟอ ครับผม
พี่เป๊กขาขอหันทางนี้
เล่นมุกไม่เป็น
รอบหน้าเจอแบบไม่เจ็บตัวเนาะ
พี่เป๊กจ๋าพี่เป๊กหันมาเลยได้ไหม
ตัวหันทั้งตัว
มีถวายสังฆทานมั้ย
พี่เป๊กกล้องนี้ต่อพี่เป๊กกล้องนี้ต่ออันหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ
หวังว่าครั้งหน้าจะเจอกันแบบว่าไม่มีบาดแผลบ้างนะครับ บ๊ายบายครับขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ ยินดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับฝากยูนิเซฟด้วยนะครับ
ขายกระเป๋านิดนึง
ก็ใครนะครับพอที่จะมีกำลังนะครับช่วยเด็กๆทั่วโลกได้นะครับ ก็ 1,500 บาทนะครับจะได้เป็นเราจะมี Box of Life นะข้างในจะเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิต ใช้ชีวิตของน้องๆได้อย่าง ทำให้น้องๆมี better life แบบว่าชีวิตที่ดีขึ้นได้เลยในเรื่องของการศึกษาสุขภาพร่างกายนู่นนั่นอันนี้อนามัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้นี้ตอบแทนเก็บไว้แล้วเราจะได้ภูมิใจว่าวันหนึ่งเราได้ช่วยเหลือ เด็กๆทั่วโลกแล้วก็เด็กๆในเมืองไทยนะครับ เราเป็นเพื่อนมนุษย์กันเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หายไวๆนะหายไวๆนะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม